โอ้ ตาย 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 <laughs> หัวสัก นอกจากที่จะล้นตรงนี้แล้วนะ ก็ยังมาล้นตรงนี้อีก <laughs> ตลอดแนวเลยมั้งเนี่ย นี่ครับ โอ้ เกิบผู้ข้าเสีย ติดตม <laughs> ตรงนี้ดินมันหลวม
A few moments later.
ตกตมอีกแล้ว จำขาหมับเลยบาดนี้ โอ้ย เฮ็ดจั่งใด๋ข้อยสิขึ้นได้บาดนี้ <laughs> เอ้า ถึงบ่ อืด ต้องสละเกิบอีกแล้ว <laughs> พูดนะ เหลือข้างเดียว โอ้ย ตาย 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 อึ๊บ เกิบข่อยอยู่ในนี่แหละ สิบ่สุดแขนพุ้นติ แม่ม อยู่ไสล่ะ โอ้ ตาย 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 หัวสัก โอ้ โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ ได้เกิบแล้วพี่น้อง เมือบ้านนำกันได้เกิบเลย เจ็บอันนี้ย่างตีนเปล่าเข้าบ้านแล้ว ไปกันเด้อ